สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันก่อนนะครับ วันนี้สถานการณ์ในพื้นที่ร้อนระอุกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับกำลังพลเป็นจำนวนมากและเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักกองกำลังพิทักษ์ชายแดนและกองทัพพม่านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่จังหวัดหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือครับ ประสงค์เช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลาตี 4นะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA กำลังพลเป็นจำนวนมากได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักกองกำลังพิทักษ์ชายแดนและกองทัพพม่านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่จังหวัดหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนและกองทัพพม่านะครับก็เลยตอบโต้เลยปืนใหญ่นะครับปืนกลนะครับมีการยิงสนั่นหวั่นไหวนะครับในพื้นที่จังหวัดหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือครับการปะทะกันตั้งแต่เวลาตี 4นะครับถึงเวลาตี 5กว่านะครับประมาณ1ชั่วโมงกว่านะครับ ในเวลาต่อมานะครับทางพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นะครับและเข้ามาโจมตีอีกทางหนึ่งนะครับทำให้กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพพม่านะครับเข้ามาปิดล้อมอีกทางหนึ่งนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ต้องล่าถอยไปก่อนนะครับหลังจากถูกกองทัพพม่าและกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF โจมตีอย่างหนักนะครับทางพม่าได้ยิงปืนใหญ่นะครับปืนคอ100กองทัพพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่นะครับปืนคอ81และ82นะครับยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA หนีกระเจิงนะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันทีนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพพม่านั้นเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับเข้ามาปิดล้อมกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA อีกทางหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นการสู้รบกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่จังหวัดหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับวันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือนะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา กองกำลัง PDF และกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้หลักทุ่มโจมตีขบวนรถผู้บังคับกองพันท่านพม่านะครับข้ามยา421นะครับได้เสียชีวิตทันทีนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองหมู่เจรัฐฉานภาคเหนือครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับหลังจากที่กองทัพพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับกองกำลัง PDF และกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับเรามาดูข่าวที่2กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเกาการเล็กรัฐเปียวดีครับวันนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU วันนี้นะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ LION นะครับได้เข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองโกกาเล็กรัฐเมียวดีครับ การปะทะกันหลายวันติดต่อกันนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีวันนี้นะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีนะครับทางพม่านะครับได้ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่นะครับยิงอาวุธหนักถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไปหลายหลังด้วยกันนะครับหลังจากที่ท่านพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่นะครับปืนคอ120ปืนคอ81และ82นะครับยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ ในเวลาต่อมานะครับทางพม่านะครับได้โจมตีทางอากาศนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำเข้ามาทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีนะครับสถานการณ์ร้อนระอุนะครับกองทัพพม่านะครับได้ใช้อาวุธหนักปืนใหญ่นะครับโจมตีทางอากาศเลยนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับวันนี้ได้รับความเสียหายประมาณ20กว่าหลังนะครับวันนี้นะครับทางโฆษกของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นว่าวันนี้นะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับกองทัพพม่าและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ วันนี้นะครับทางพม่าโจมตีอย่างหนักนะครับได้ใช้อาวุธหนักปืนใหญ่นะครับใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีทางอากาศด้วยนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายประมาณ20กว่าหลังนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO นะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ท่านพม่านะครับโจมตีทางอากาศนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายประมาณ20กว่าหลังนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองกอกาเล็กรัฐเมียวดีครับ นะครับเรามาดูข่าวที่3กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้ กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้ดักซุ่มโจมตี ขบวนเรือของกองทัพพม่านะครับพยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่ เมืองกาทานะครับอยู่ในเขตภูมิภาคสกายครับ กองทัพพม่านะครับออกจากพื้นที่หน้าน้ำอิราวดีนะครับมุ่งหน้าเดินทางเข้ามาอย่างพื้นที่แม่น้ำซินวายนะครับเขตภูมิภาคสกายครับ กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีขบวนเรือของกองทัพพม่านะครับมาด้วยกัน5ลำนะครับออกจากหน้าน้ำอิราวดีนะครับมุ่งหน้าเข้ามาอย่างพื้นที่แม่น้ำซินวายเขตภูมิภาคสกายครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะครับกองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้หลักซุ่มโจมตีขบวนเรือของกองทัพพม่านะครับที่พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่แม่น้ำซินวายเขตภูมิภาคสกายครับ กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับไปใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับยิงถล่มขบวนเรือของกองทัพพม่านะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ การปะทะกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกานะครับมีการปะทะกันประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับกองทัพพม่านะครับยิงตอบโต้ด้วยอาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับมีการยิงตอบโต้กันไปมานะครับกองกำลัง PDF และกองทัพพม่านะครับหน้าน้ำซินวายเขตภูมิภาคสกายนะครับ การปะทะกันวันนี้นะครับหน้าน้ำซินวายเขตภูมิภาคสกายนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF และเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากได้มีการยิงถล่มนะครับเรือของกองทัพพม่านะครับพยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่ กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับขบวนเรือของกองทัพพม่านะครับไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักหน้าน้ำซินวายเขตภูมิภาคสกายนะครับ สถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับมีกองกำลัง PDF อยู่มากที่สุดนะครับหลายหมู่หลายกองกำลังวันนี้นะครับทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายไม่พอใจนะครับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเสริมกองกำลังและขนเสบียงอาหารเข้ามาอย่างพื้นที่ให้ได้นะครับแต่กองกำลัง PDF มีการเฝ้าระวังทุกจุดนะครับทางพม่ามาทางไหนก็ไม่รอดนะครับวันนี้จะมาทางบกหรือว่ามาทางน้ำก็ไม่ได้นะครับมีอยู่หนทางเร็วนะครับท่านพม่าต้องมาทางอากาศนะครับนี่ก็เป็นหนทางของกองทัพพม่านะครับถ้าอยากเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับของกำลัง PDF และกองทัพพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันนะครับวันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ